แบบฝึกหัด สองจุดสาม นะครับ พูดก่อนนะจ๊ะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนโยและนี่คือเสียงของแดกวัดแข็งแรงมังเอาแบบเอาแบบกันที่แบบก็จะเรียกว่าหอยเอาก็ shell แปลว่าหอยใช่ไหมอันที่สองคือการจัดเรียงแบบสับหอย <laughs> เราก็ต้องไปดูว่าอาร์กอนเนี่ยมีอิเล็กตรอนกี่ตัว ก็คือเป็นธาตุตัวที่เท่าไหร่มีอิเล็กตรอนตัวที่เท่าไหร่ อย่างเช่นอาร์กอนเนี่ยเป็นธาตุตัวที่สิบแปดแสดงว่าตัวเนี้ยเป็นการย่อวะวาไว้ในอาร์กอนเลยว่าเอ้ยมีอิเล็กตรอนสิบแปดตัวนะ อย่างเงี้ยครับ ส่วนนีออนเนี่ยอยู่ตัวที่สิบใช่ไหมก็มีอิเล็กตรอนอยู่ในนี้สิบตัวนะ ยองจ้าสวัสดีทุกคนนะจ๊ะวันนี้เดี๋ยวเรามาลุยกันนะจ๊ะในแบบฝึกหัด สองจุดสาม นะจ๊ะใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดเอกสารสามารถดาวน์โหลดเอกสารได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะ ฮะแน่ก่อนที่เราจะเริ่มไปลุยเนื้อหากันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่กัปตันด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเราจะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาเวลาพี่กัปตันอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆนะครับ และสิ่งที่สำคัญถ้าช็อตไหนเรียนแล้วถูกใจถูกจริตจังเลยอย่าลืมแท็ก Story ไอ จี มาเมาส์มอยกันได้นะครับแต่ถ้าเรียนแล้วโคตรชอบเลยนะครับน้องๆสามารถทำรีวิวผ่าน Twitter ทำคลิปวิดีโอรีวิวผ่าน TikTok เพื่อให้คนที่ประเทศไทยเนี้ยครับรู้ว่ามีช่องดีๆแบบนี้ที่ทำคลิปเนื้อหาและคลิปเฉลยแบบฝึกหัดต่างๆเหล่านี้มาให้น้องๆทั่วทั้งประเทศไทยได้รับชมแบบกันแบบฟรีๆนะครับอย่าลืมบอกต่อเป็นกำลังใจพี่กัปตันด้วยนะครับขอทุกคนสนุกกับการเรียนในวันนี้ครับไปลุยกันแบบฝึกหัด สองจุดสาม นะครับพูดก่อนนะจ๊ะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอน รู้จักไหมการจัดเรียงอิเล็กตรอนรู้จักไหมเออโดยการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะฮะจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามอย่างด้วยกันน้องรักนะฮะบอกไว้ก่อนนะทบทวนทบทวนทบทวนใครยังไม่รู้นะจ๊ะลองไปเรียนในเคมีรู้กันวันเดียวนะพี่กัปตันเคยสอนไว้อยู่นะจ๊ะโดยการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะฮะจะมีแบ่งออกเป็นหนึ่งเป็นการจัดเรียงแบบ shells อ่าอันที่สองคือการจัดเรียงแบบ subshell อ่าและการจัดเรียงแบบที่สามคือการจัดเรียงลง orbital โอเคปะก็คือจะมี shell subshell orbital ที่ต่อไปก็จะเรียกว่าหอยเอาก็ shell แปลว่าหอยใช่ไหมการจัดเรียงแบบหอยอันที่สองคือการจัดเรียงแบบสับหอย <laughs> หอย shell ก็แปลว่าหอย sub shell แปลว่าสับหอย ว่าไปเนาะเออพี่ปัญญาอ่อนละอ่ะทีนี้คุยกันต่อคือถ้าเป็น shell เนี่ยจะเป็นการจัดเรียงอิเล็กตรอนคือสอง แปด สิบแปด สาม สองพี่คิดว่าน้องที่จะมาดูวิดีโอเนี้ยน่าจะ get เคยเรียนกันมาแล้วคือที่แบบเฮ้ยจัดเรียงสอง แปด สิบแปด สาม สองดูหมู่ดูคาบเคยจัดเป็นอยู่แล้วส่วนการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบ subshell คือการจัดเรียงแบบ เอส พี ดี เอฟ อ่าคือการเอาลงห้อง เอส พี ดี เอฟ ส่วน orbital คือการจัดเรียงอิเล็กตรอนลงห้องนอนนั่นเองครับก็จะเป็นลักษณะแบ่งเป็นห้องนอนห้องห้องห้อง โดย part นี้ทั้งหมดนะฮะโดยส่วนใหญ่แล้ว part นี้จะมีการพูดถึงการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบ subshell เป็นหลักอ๋อในการเฉลยแบบฝึกหัด สองจุดสาม เนี่ยก็คือเป็นการจัดเรียงแบบ เอส พี ดี เอฟ เป็นหลักนะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาลุยกันเลยในข้อที่ สองจุดสาม แบบฝึกหัด สองจุดสาม ข้อที่หนึ่งนะฮะเขาบอกว่า มีธาตุวาเนเดียมตัวหนึ่งนะจ๊ะ and ธาตุโครเมียมตัวหนึ่งมีเลขอะตอมอยู่ที่ ยี่สิบสาม สี่สิบแปด ตามลำดับนะ เขาบอกว่าจงแสดงการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยอ่าและจำนวนอิเล็กตรอนในระดับพลังงานหลัก ของธาตุทั้งสองชนิดอ่ะเพราะฉะนั้นคำว่าพลังงานหลักในที่เนี้ย คือการจัดเรียงแบบ shell เออ คุณคุณช่วยจัดเรียงแบบ shell ให้ฉันดูหน่อยอ่ะเขาบอกอย่างนี้กับอีกอันนึงคือคุณคุณช่วยจัดเรียงแบบ subshell ให้ฉันดูหน่อยอ่าพลังงานย่อยคือ subshell พลังงานหลักคือ shell นั่นเองความหมายของมันนะฮะอ่ะทีนี้เพราะฉะนั้นขอมาก็จัดให้ไปเลยสิจ๊ะรออะไรนะฮะอ่ะพี่คุยกันก่อนนะครับด้วยความที่ธาตุตัวนี้เป็นธาตุ transition บอกเลยนะการจัดเรียงที่ไม่มีปัญหาที่สุดคือการจัดเรียงแบบ subshell หรือพลังงานย่อยอ่ะเริ่มต้นเลยที่ วี ยี่สิบสาม โดยหลักการในการจัดเรียงแบบ subshell หนูไปดูหลักการในการจัดเรียงก่อนนะครับโดยการจัดเรียงเนี่ยไปดูในเคมีรู้กันวันเดียวเนาะที่คิดว่า คนที่มีพื้นฐานแล้วน่าจะเข้าใจนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ คนหน้าตาดีอย่างพี่ก็ต้องสอนให้น้องแกอยู่หรอถูกต้องปะ อ่ะฟังไปด้วยกันนะฮะเรียนกับพี่นะฮะอย่าเพิ่งเกลียดพี่นะครับพี่เป็นคน แบบนี้นะครับปัญญาอ่อนติงตองนะครับอ่ะเวลาจัดนะฮะเราจะเอามาใส่เป็นสามเหลี่ยมครับ อ่า สอง เอส สอง สอง พี หก นะครับ สาม เอส สอง อ่ะเราก็ต้องเขียนสามเหลี่ยมมรณะก่อน สาม พี หก สาม ดี สิบ เออ สี่ เอส สอง สี่ พี หก สี่ ดี สิบ นะครับแล้วก็ สี่ เอฟ สิบสี่ แล้วก็ ห้า เอ็กซ์ สอง ห้า พี หก นะครับแล้วก็ ห้า พี ห้า ดี สิบ นะครับอันนี้พี่เขียนคร่าวๆเนาะเราก็เอามาจัดเรียงอิเล็กตรอนในละอาคือคือเขียนสามเหลี่ยมมรณะก่อนเพราะว่าเวลาจัดเรียงเราจะจัดเรียงได้ง่ายมากขึ้นนะครับอ่ะพี่กัปตันก็เอามาเขียนใส่ตัวนี้คือ เจ็ด เอส สอง อ่ะเป็นลักษณะเป็นประมาณสามเหลี่ยมละทีนี้หลักการในการจัดคือเขาจะค่อยๆไล่ลงมาทีละ step แบบนี้อ่ะเขาเจอ หนึ่ง เอส สอง ก่อนก็คือตัวนี้มันมีอิเล็กตรอนยี่สิบสามตัวใช่ปะก็ค่อยๆจัดไปก็เป็น หนึ่ง เอส สอง หลังจากนั้นเจอใครต่อหลังจากนั้นเจอ สอง เอส สอง ก่อน sorry เจอ สอง เอส สอง ต่อนะครับก็จะกลายเป็น สอง เอส สอง แล้วต่อมาก็ตามไปด้วยอะไรครับ สอง พี หก เห็นไหมอ่าแล้วต่อมาก็คือเจอ สาม เอส สอง เห็นปะแล้วก็ไล่ไปแนวนอนแบบนี้ครับไปเรื่อยๆแล้วก็ไปด้วยอะไรครับ สาม พี หก สี่ เอส สอง แล้วตามด้วย สาม ดี อะไรก็ว่าไปนะครับปรากฏว่าเนี่ยตอนนี้พี่รวมมาสิบตัวสิบตัวเป็นยี่สิบตัวแล้วขาดอีกสามตัวตรงนี้ก็เลยต้องลงด้วยเลขสามก็เลยจะกลายเป็น ตามนี้เลยการจัดเรียงแบบ subshell ก็จะจัดเรียงได้เป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม ดี สาม พี หก สี่ เอส สอง สาม ดี สาม จบ นี่คือการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบ subshell โอเคปะ subshell อ่ะเดี๋ยวเรามาจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบ subshell ของโครเมียมกันบ้าง โครเมียมตัวนี้คือโครมอ่าแคดเมียมนี่ว่าโอ้ยพี่กัปตันเขียนผิดแคดเมียม sorry แคดเมียมคือ ซี ดี นะลูกรักเออแคดเมียมคือ ซี ดี นะพี่กัปตันเขียนผิดเอง แคดเมียมนะฮะตัวที่สี่สิบแปดอ่ะเราก็ไล่มาเลยคือคือคือเราก็ไล่ตามไอ้หนึ่งมาเลยก็คือเริ่มมาเลยก็คือเป็นอะไรฮะ หนึ่ง เอส สองไปเรื่อยๆเลยนะ สอง เอส สอง สอง พี หกใช่ปะไล่ตามมานี้เลยอ่ะต่อไปเป็นอะไร สาม เอส สองไล่สามเนี่ยมาเลย สาม พี หกอ่าแล้วไปต่อ สี่ เอส สอง สาม ดี สิบไล่ไปเรื่อยๆเลยยังไม่หมดไงมันยังไม่ยังมันยังไม่ครบสี่สิบแปดตัวต้องไล่ให้ครบสี่สิบแปดตัว สาม ดี สิบแล้วตามได้เลยต่อ สี่ พี หกยังไม่ครบไปต่อ ห้า เอส สองอ่ะไปต่อไล่ไปเรื่อยๆเลยนะ สี่ ดี สิบนี่อ่ะลองลองลองรวมดิได้เท่าไหร่ละสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบแปดพอดีเลยจบแสดงว่าจบที่เท่านี้จบเลยครับบิงโกโอเคงั้นเราก็จัดเรียงแบบ subshell ได้แบบสวยๆเก๋ๆเรียบร้อยแล้วอันนี้คือการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบ subshell ต่อมาเขาบอกว่าเอ้ยคุณนอกจากคุณจัด subshell แล้วอ่ะคุณช่วยจัดแบบ shell ให้เราหน่อยก็คือพลังงานหลักนั่นเองโดยหลักการในการจัดพลังงานหลักก็คือเราดูครับว่าชั้นที่หนึ่งมีอิเล็กตรอนกี่ตัวปรากฏว่าคนที่นำหน้าด้วยเลขหนึ่งครับมันมีสองอ่าเพราะฉะนั้นชั้นที่หนึ่งมีอิเล็กตรอนสองตัวชั้นที่สองมีคนที่เลขเลขสองมีกี่ตัวสองบวกหกก็คือมีแปดก็คือมีอิเล็กตรอนแปดตัวชั้นที่มีเลขสามมีกี่ตัวอ่ะก็มีหกบวกเจ็ดบวกแปดแล้วก็บวกอีกสามเป็นอะไรครับสิบเอ็ดเราก็เขียนไปเลยสิบเอ็ดตัวและชั้นที่สี่ชั้นสุดท้ายมีกี่ตัวสองตัวก็เขียนไปเลยสองตัวการจัดเรียงอิเล็กตรอนของเราก็จะจัดได้เป็นสอง แปด สิบแปด สองนั่นเองเย้ เห็นปะแค่นี้เองหลักการนะฮะง่ายๆเยี่ยวๆนะฮะจบๆนะฮะอ่ะต่อไปเป็นแคดเมียมสี่สิบแปดแคดเมียมสี่สิบแปดนะไปเลยชั้นที่หนึ่งมีสองตัวชั้นที่สองมีแปดตัวชั้นที่สามมี สิบแปดตัวชั้นที่สี่มีนี่นี่นี่มีเท่านี้ใช่ไหมสิบบวกสิบหกอ่าสิบแปดตัวแล้วก็ชั้นที่ห้ามีอีกสองตัวเพราะนั้นเนี่ยเห็นปะเราก็จะสามารถจัดอิเล็กตรอนแบบสวยๆได้ตามนี้เลยก็คือสอง แปด สิบแปด สิบแปด สองนั่นเองครับจบเนาะ เห็นปะแค่นี้เองดูง่ายๆนะฮะเยี่ยวๆเลยจบไปจบผ่านปะเออเพราะนั้นเราก็สามารถจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบ shell และ subshell ได้เรียบร้อยครับจบปิ๊งเลยอ่ะต่อมาข้อที่สองเธอไปข้อที่สองต่อนะข้อที่สองก็บอกว่าธาตุ A ธาตุ B และธาตุ C มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนดังนี้อ่าก็คือ A จัดเรียงอิเล็กตรอนเป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง หกอ่าจบไป B จัดเรียงอิเล็กตรอนแบบนี้ C จัดเรียงอิเล็กตรอนแบบนี้ทีนี้เขาถามว่าเฮ้ยแต่ละตัวเนี่ยมีเลขอะตอมเท่าไหร่หรออ่าอุ้ยเขาถามง่ายมากเลขอะตอมคืออะไรเลขอะตอมคือจำนวนโปรตอนและปกติแล้วโปรตอนกับอิเล็กตรอนทำไมกัน ก็เท่ากันอยู่แล้วถูกต้องไหมก็คือเหมือนถามจำนวนโปรตอนและปกติโปรตอนกับอิเล็กตรอนทำไมกันอยู่แล้วเท่ากันอยู่แล้วก็หมายความว่าอันนี้คือการจัดเรียงอิเล็กตรอนเราก็เอาพวกนี้มาบวกกันได้เลยใช่ปะเราก็จะได้เป็นจำนวนโปรตอนของธาตุนั้นๆโอ้ อ่าแบบนี้ง่ายมาก เยี่ยว เยี่ยวอีกแล้วเยี่ยวเล็ดแล้วค่ะหนูเรียกพี่เยี่ยวเล็ดแล้วค่ะมีคนเขียนในทวิตเตอร์บอกว่า เรียนกับพี่กัปตันเนี่ยพี่กัปตันพูดเยี่ยวจนจนจนหนูจะเยี่ยวอยู่แล้ว เยี่ยวแปลว่าเปรี้ยวเปรี้ยวแปลว่าดีดีแปลว่าเลิศเข้าใจปะเออเพราะฉะนั้นนะมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับก็เลยเป็นสิบนะครับแล้วก็บวกกับอีกสองก็เป็นสี่ก็เป็นสิบสี่แสดงว่าตัวแรกเลย A มีเลขอะตอมคือสิบสี่จดไปสวยๆต่อมา B ครับมารวมครับสองบวกสองเป็นสิบ สิบสองอ่าเพราะฉะนั้น B จะเรียงอิเล็กตรอนเป็นสิบสองเลขอะตอมเป็นสิบสอง ต่อมาเป็น C อ่ารวมกันนะฮะรวมกันนะฮะสิบและอ่าแล้วก็บวกอีกแปดเป็นสิบแปดเพราะฉะนั้น C มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนสิบแปดตัวจบปิ้งเลย สวยๆ เก๋ๆง่ายๆเพราะฉะนั้นเลขอะตอมขีดแค่นี้จบต่อมา สองจุดสอง ธาตุแต่ละชนิดนะครับอยู่ระดับพลังงานใดบ้างและมีจำนวนเท่าไหร่อ่าก็คือเหมือนเขาบอกว่าเฮ้ยแต่ละตัวเนี่ยอยู่ระดับชั้นพลังงานใดบ้างแล้วแต่ละระดับชั้นพลังงานเนี่ยมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่าไหร่อ่ะพี่เขียนอย่างนี้เลยกัน A B C ให้เห็นความแตกต่างนะอ่ะถ้าเรามาพูดถึง N ชั้นที่หนึ่ง นะฮะ N ชั้นที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่งนำหน้าเพราะฉะนั้นชั้นที่หนึ่งเนี่ยมีอิเล็กตรอนสองตัวทั้ง A ทั้ง B ทั้ง C ต่อมามาดูชั้นที่สองนะฮะชั้นที่สองก็คือมีเลขสองอยู่หน้านะฮะชั้นที่สองแต่ละคนก็จะมีอิเล็กตรอนอยู่แปดตัวแปดตัวแปดตัวหมดเลยอ่ะ ต่อมาชั้นที่แตกต่างคือชั้นที่ n เท่ากับสาม n เท่ากับสามเนี่ย A เนี่ยมีอิเล็กตรอนเนี่ยอยู่สี่ตัว ส่วน B เนี่ยมีอิเล็กตรอนอยู่สองตัวและส่วน C เนี่ยมีอิเล็กตรอนอยู่แปดตัวเหมือนกัน อ่าแปดตัว เพราะฉะนั้นเราก็จะได้จำนวนชั้นของแต่ละอิเล็กตรอนเท่านี้เลยครับก็คือเป็น A ก็จะเป็นชั้นที่หนึ่ง สองชั้นที่สอง แปดชั้นที่สาม สี่โอเคปะ B ก็ชั้นที่หนึ่ง สองชั้นที่สอง แปดชั้นที่สาม สอง C ก็ชั้นที่หนึ่ง สองชั้นที่สอง แปด ชั้นที่สาม แปดจบครับนี่คือหลักการ เออก็เขาบอกว่าแต่ละชั้นมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่าไหร่เราก็โชว์ จะ must go on โชว์ไปเลยสิจ้าแบบ คนเปรี้ยว เป <laughs> รี้ยวอีกแล้ว <laughs> พี่กัปตันขอขัดเวลานิดนึงนะครับเพราะว่าพี่กัปตันมีความลับนางฟ้ามาบอกครับทุกคน ใครที่ดาวน์โหลดเอกสารเรียนนะครับที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับน้องลองเปิดไปที่หน้าหลังสุดของเอกสารเรียนครับน้องจะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทในการสมัครเรียนคอร์สเรียนของพี่กัปตันครับทุกคนสำหรับคนที่ตั้งใจเรียนจนถึงตอนนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่กัปตันไม่มีอะไรจะให้นอกจากบัตรส่วนลดตรงนี้นะครับเพราะหวังว่าคงจะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้น้องๆได้ประหยัดเงินนะครับสำหรับวันนี้พี่กัปตันขอไม่กวนและตั้งใจเรียนต่อนะสู้ๆเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย อ่ะต่อมาข้อที่สามเป็นการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบ subshell นะน้องอันเนี้ยคือบางคนแบบเฮ้ยพี่มันหน้าตาแปลกๆไปอะค่ะมันเป็นการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบ subshell แต่มันเป็นการจัดแบบย่อครับด้วยการใช้ หมู่แปดเข้ามาช่วยแค่นั้นเองก็คือเราก็ต้องไปดูว่าอาร์กอนเนี่ยมีอิเล็กตรอนกี่ตัวก็คือเป็นธาตุตัวที่เท่าไหร่มีอิเล็กตรอนตัวที่เท่าไหร่อย่างเช่นอาร์กอนเนี่ยเป็นธาตุตัวที่สิบแปดแสดงว่าตัวเนี้ยเป็นการย่อวะวาไว้ในอาร์กอนเลยว่าเอ้ยมีอิเล็กตรอนสิบแปดตัวนะอย่างเงี้ยครับส่วนนีออนเนี่ยอยู่ตัวที่สิบใช่ไหมก็มีอิเล็กตรอนอยู่ในนี้สิบตัวนะคริปตอนมีอยู่ในนี้สามสิบหกตัวนะก็คือย่อไปเลยว่าเออฉันมีอิเล็กตรอนอยู่นี้เท่านี้ตัวนะทีนี้เขาบอกว่าให้เราระบุสัญลักษณ์ ธาตุที่มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนดังต่อไปนี้ระบุธาตุก็คือเขาเขาให้ให้เราหาเลขอะตอมและเขาให้เราไปดูที่ธาตุของตารางธาตุว่า มันคือธาตุตัวไหนยังไงอ่าเพราะนั้นเราก็ไปหาเลขอะตอมกันเลยนะฮะเลขอะตอมเลขอะตอมเลขอะตอมไปลูกป่ะ เลขอะตอมนะฮะเลขอะตอมเราก็เอามาบวกกันดิ อืมเลขอะตอมบวกบวกกันสวยๆโลกไป สี่บวกสองอ่ะสิบแปดบวกสองใช่ปะแล้วก็บวกกับอีกสิบอ่าแล้วก็บวกกับอีกสองก็จะได้ออกมาเป็นยี่สิบ สามสิบ สามสิบสองเลขอะตอมออกมาเป็นสามสิบสองพอเลขอะตอมได้ออกมาเป็นสามสิบสองเรียบร้อยปั๊บ โอเคสวยๆเก๋ๆเลขอะตอมสามสิบสองไปเปิดตารางธาตุตัวที่สามสิบสองคือใครวะ เออไปเปิดตารางธาตุปรากฏว่าคนที่เป็นสามสิบสองคือ จี อี Germanium เออเราก็จบไปเลยอ่าตัว Germanium นั่นเองครับจบโอเคไหมหรือใครจะดูหมู่ดูคาบก็ได้นะฮะดูหมู่ดูคาบจากตารางธาตุก็ได้อ่ะแต่ว่าพี่ไม่ดูพี่ดูจากเลขอะตอมแล้วกันดูง่ายดีสองบวกสามนะจ๊ะรวมกันปุ๊บเลขอะตอมเป็นเท่าไหร่ลูก เลขอะตอมนะฮะจะเท่ากับ สิบห้าน้องอ่ะเราก็ไปดูครับตัวที่มีเลขอะตอมนะคะสิบห้าในตารางธาตุคือใคร ปรากฏว่าเป็นฟอสฟอรัสนั่นเองอ่ะเราก็ได้แล้วโอเคธาตุก็คือฟอสฟอรัสสิบห้าต่อมา สามจุดสาม สูวสูสูวซานสูวซานซาวสู ไปสามสิบหกบวกสองบวกห้าอ่าก็คือบวกอีกเจ็ดเลขอะตอมออกมาเป็นสี่สิบสามวสานอ๋อ เลขอะตอมออกมาเป็นสี่สิบสาม สี่สิบสามปุ๊บไปดูครับในตารางธาตุตัวที่สี่สิบสามคือใครปรากฏว่าเป็นทอลูเรียมทอลูเรียมสี่สิบสามเพราะนั้นเราก็ได้ธาตุออกมาเป็นที่เรียบร้อย เป็นไง มันยากไหมเออคือมันไม่ได้ยากเลยคือมันแทบเราคือคือเราแทบจะไม่จำเป็นจะต้องไปไปลอกใครเลยใช่ปะ น้องการที่เรามาเรียนแบบเนี้ย เราจะมีความเป็น professional มากขึ้น พี่รู้ว่าคนที่มานั่งดูสิ่งนี้คืออยากทำการบ้านเองใช่ปะพอเธอได้ทำการบ้านเองอะไรแบบนี้ใช่ไหม และเราจะมีความ proud ในตัวเอง มีความเป็น professional ในตัวเอง พอเรามีความ proud มีความเป็น professional ในตัวเองใช่ปะเราไปถึงที่โรงเรียนตอนเจ็ดโมงเช้าหกโมงเช้า เพื่อนก็จะถามว่า เออมึงทำการบ้านเสร็จยังอ่ะเราก็จะตอบไปแบบภูมิใจทำเสร็จแล้วแล้วเราก็ทำไมเอาไปให้เขาลอก แต่การเอาไปให้เพื่อนสนิทลอกมันเฉยๆมัน feeling เฉยๆแต่การที่เราให้คนที่เราชอบในห้องลอกเนี่ย ที่สุดหาใดเปรียบเทียบไม่ ความสุขจะเอ่อล้นมาทันตา มันเหมือนมีอารมณ์ประมาณว่ากลางดึกของอีก อ่า ก่อนที่พรุ่งนี้จะส่งการบ้าน กลางดึกเขาทักมาบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ขอลอกการบ้านด้วยนะ มาเร็วได้นะแม่ มันจะมีความสุขแบบอมยิ้มว่าฉันทำการบ้านเสร็จแล้ว แล้วฉันสามารถให้อีกคนหนึ่ง คนที่เราชอบลอกการบ้านเราได้ มาดีกว่า เราอย่าไปเพ้อฝันเยอะ ไปข้อสี่ พี่กัปตันเนี่ยเอาความจริงมาพูดจริงได้ไหมคะ อ่ะ ข้อที่สี่ จงเขียนการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อย อ๋อ ของตัวนี้ ตัวนี้ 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 อุ๊ย ตัวนี้เป็นตัวเยี่ยว ตัวนี้เป็นตัวแบบว่า พิถีพิถันนิดนึง อ่ะ คุยกันนิดนึง คือตัวซิงค์เนี่ย ถ้าไปเปิดในตารางธาตุจะมีเลขอะตอมอยู่ที่ สามสิบ การจัดเรียงของเขาเนี่ย เราจะจัดเรียงเป็นอาร์กอน แล้วก็เป็น สี่ เอส สอง สาม ดี สิบ นี่ อ่ะ โอเคปะ สี่ เอส สอง สาม ดี สิบ แต่ทีนี้ตัวซิงค์ของเราเนี่ย มันเป็นซิงค์ที่เขาให้จัดเนี่ย คือเขาต้องการให้จัดเป็นซิงค์สองบวก การที่เป็นซิงค์สองบวกหมายความว่าอิเล็กตรอนหายไปสองตัว เออ คำถามว่าอิเล็กตรอนหายไปสองตัวจะหายจากตรงไหน คำตอบคือต้องหายจากชั้นที่สูงที่สุด ปรากฏว่าชั้นที่สูงที่สุดอะคือชั้นนี้ เพราะชั้นนี้คือชั้นที่เขียนว่าเลขสี่ ก็คืออยู่ชั้นที่สี่ ดังนั้นเวลาอิเล็กตรอนหาย อิเล็กตรอนจะหายจากชั้นนี้ เข้าใจพี่พูดปะ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนตัวนี้ครับ สองบวกมันก็จะกลายเป็นอาร์กอน และตามด้วย สาม ดี สิบ ไปเลย ก็คือ สี่ เอส สอง หายไป เพราะอะไร เพราะอิเล็กตรอนที่หายไปมันหายจากชั้นสี่ เข้าใจปะ สองบวกแปลว่าอิเล็กตรอนหายไปสองตัว get ไม่ get อ่ะ ทีนี้ต่อมาเรามาดู copper อ่ะ copper นะ คือ copper ปกติเนี่ยจัดเรียงอิเล็กตรอนอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ถ้าน้องไปดูการจัดเรียงของ copper มันจะจัดเรียงเป็นอาร์กอน แล้วก็ตามด้วย สี่ เอส หนึ่ง นะคะ แล้วตามด้วย สาม ดี สิบ นะครับ ทีนี้อิเล็กไอมันเป็น ซี ยู บวกหนึ่งใช่ปะหมายความว่าอิเล็กตรอนหายไปตัวหนึ่ง มันก็จะกลายเป็นอาร์กอน แล้วตามด้วย สาม ดี สิบ นั่นเอง จบเลย เขียนไหมเออ การจัดเรียงเขาก็จะได้กลายเป็นตัวนี้นะครับ ต่อมาคือ S ใช่ไหม ซัลเฟอร์ ซัลเฟอร์เนี่ยจัดเรียงปกติคือ เอส สิบหก จัดเรียงแบบตัวย่อคือเป็นนีออน แล้วตามด้วย สาม เอส สอง สาม ที สี่ อะไรแบบนี้ ทีนี้ S ของเราเนี่ยมันเป็น S สองลบ ก็คือหมายความว่าอิเล็กตรอนเพิ่มมาอีกสองตัวใช่ปะอิเล็กตรอนเพิ่มมาอีกสองตัวก็คือมันจะเพิ่มชั้นนอกสุดก็คือชั้นที่สามเนี่ยแหละก็เพิ่มมาอีกสองตัว มันก็จะกลายไปเป็น อาร์ เอ็น อี ใช่ปะแล้วก็ สาม เอส สอง แล้วตัวนี้ก็จะกลายเป็น สาม พี หก ก็คืออิเล็กตรอนเพิ่มมาอีกสองตัวนั่นเอง แค่นั้นเองครับ ก็คือลบสองก็รับอิเล็กตรอนเพิ่มมาอีกสองตัว ดังนั้นการจัดเรียงอิเล็กตรอนที่ถูกต้องก็เป็นไปตามข้างล่างนี้ได้เลย อันนี้พี่ข้างบนพี่โชว์ให้เห็นเฉยๆว่าก่อนก่อนที่เป็นประจุจัดยังไง แล้วพอเป็นประจุจัดยังไง แค่นั้นเองครับ จบปิ้งเลยเข้าใจปะเออเลิศนะฮะเพราะฉะนั้นก็จบแล้วนะฮะในแบบฝึกหัด สองจุดสาม นะจ๊ะเอ้ยยากไหมไม่ยากเนาะอ่ะอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะฮะ ถ้าใครอยากไปดูเรียนเฉลย อี พี อื่นๆ ก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ เคมี เค ดอท คอม นะครับ มีอื่นๆให้ให้น้องๆทุกคนนะฮะ ได้เรียนเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะจ๊ะ เป็น Special Bonus นะฮะ ให้กับคนที่แบบ ตั้งใจ โฟกัสจนมาเรียนกับพี่จนถึงตอนนี้แล้วนะฮะพี่เชื่อว่าน้องที่เรียนมาจากพี่ตอนเนี้ยคืออยากเก่งอยากพัฒนาตัวเองนั่นแหละเออพี่ก็เลยรู้ว่าเอ้ยน้องมีความขยันมากพอที่จะแบบยังไงอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่ก็เลยมองว่าอืมพี่อ่ะปกติพี่ก็เป็นติวเตอร์อยู่แล้วเป็นคนสอนกวดวิชาอยู่แล้วทีเนี้ยพี่ก็ทำคลิปลง YouTube แล้วพี่เห็นความตั้งใจของหนูคือแบบถ้าสมมติว่าอย่างนี้คุยกันตรงๆนะว่าถ้าสมมติว่าเธอเรียนกับพี่แล้วถูกจริตจังเลยหนูอยากเรียนกับพี่มากเลยหนูชอบพี่มากเลยอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่อยากให้เสียเพลงอะไรเงี้ยพี่ก็เลยขอมอบเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ละกันเนาะก็มอบเป็นส่วนลดหนึ่งร้อยบาทให้กับน้องๆที่ดูวิดีโอนี้ละกันนะครับเออให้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 เออให้เป็นหนึ่งร้อยบาทนะฮะก็คือตั้งใจแล้วอ่ะเออก็ไม่รู้จะให้อะไรก็เออให้เป็นอันนี้จะแถมของขวัญให้ก็เดี๋ยวก็ฉันก็โจรตายฉันแจกทุกคนฉันก็ตายพอดีเนาะก็เลยอ่ะมอบเป็นส่วนลดให้ละกันเนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นส่วนลดสำหรับคอร์สสี่เทอมหนึ่ง สี่เทอมสองหรือสี่เทอมหนึ่งบวกสองนะครับโดยการที่น้องถ่ายรูปบัตรตัวนี้นะใครที่เราโหลดเอกสารเนาะก็แคปถ่ายรูปที่หนูดาวน์โหลดเอกสารมานะครับแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ว่าเออหนูสนใจใช้ส่วนลดค่าหนูสนใจใช้ส่วนลดค่าอะไรเงี้ยแล้วก็แคปหน้าจอที่หนูพิมพ์ใต้คอมเมนต์วิดีโอนี้นะครับแล้วส่งรูปสองรูปนี้ไป inbox หน้าเพจเคมีเคแล้วก็แจ้งแอดมินได้เลยครับว่าต้องการลดส่วนลดหนึ่งร้อยบาทสามข้อเนี่ยต้องการลดคอร์สไหนนะครับน้องจะได้สิทธิพิเศษตัวนั้นไปนั่นเองครับโอเคปะเออก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากพี่กัปตันที่มอบให้สำหรับคนที่ตั้งใจเรียนตั้งแต่ต้นจนถึงตรงนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็คงจบเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยว episode หน้าหรือ อี พี หน้าพี่จะมาส่งความเปรี้ยวความเยี่ยวความราดให้กับในการเฉลย อี พี ถัดๆไปถ้าอยากเป็นกำลังใจให้พี่กัปตันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่คนนี้ด้วยนะครับและพี่จะพยายามทำคลิปดีๆแบบนี้เป็นประโยชน์แบบนี้ให้กับน้องๆทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นลุยครับซื้อ